เขาแค่ได้ดูคลิปพี่ต้นเขาก็ยิ้มกุ้มกิ่มในใจแล้วว่าเชี่ยโนโฮกูโหดว่ะ
เออ
<laughs> แค่นี้
อืม
เขา
เย็น
ก้มเก็บอย่างนั้นแหละ
อารมณ์เหมือนซื้อรถซูเปอร์คาร์แต่ไม่ได้ขับอ่ะ
เอ อ
<laughs> แล้วก็แบบเชี่ยรถกูเท่ว่ะ
ไอ้นะ เออ
รถกูสวยว่ะ
เออ
ยางกดไม่หมดเลย
1 2 3 1 2 3 1 3เอาหน่อยดิดาบเนี่ยแตก40,000ไอ้สัตว์โดนไปดิ
ขาดอะไรวะเนี่ย ผมขาดอะไรวะเนี่ยผมเหมือนขาดอะไรไปวะ
โอ้โฮตรงกลางเยอะจัดนนท์โอ้โฮส้นตีนมาเพียบไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหส้นตีนมาอย่างนี้
คือมาโอ้โฮแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เราคือเราจะตายดอกแรกเสมอ
นี่
มันเป็นเรื่องปกติ
มีคน มีคนพลีชีพเอาปั้นให้เราแล้ว
เราจะตายเป็นเรื่องปกติ
มาช่วยเขาหน่อย
เดี๋ยวนะผมลืมกดอะไรวะ
ต้องปั้น
ทำไมยาผม
ไอ้แม็ก ไอ้แม็กตายไปดิ ด่วนๆๆๆๆๆมันกำลังจะมาแล้ว
อุ้ยผมตีอิทาจิไม่ได้อ่ะเอ้าโดนอะไรวะ
โอ้โฮตายก่อนไอ้สัตว์
อ๋อ
เออ
เอ้าอะไรวะ
โดนอะไรวะนนท์
ไม่รู้อ่ะมันเนี่ยมันหน่วงๆเว้ยผมบอกแล้วตั้งแต่
นั่นน่ะ
2 ทุ่มละมันแปลกๆ
ผมปกตินะ ลงปั้นมันนนท์
น้ำหนึ่งผมยังอยู่ในบ้านอยู่เลย
ตอกหมัดหายไปหนึ่ง
เหมือนผมกดยาไม่ครบอ่ะพี่ผมหายอะไรหายไปวะ
ตอกทวนหายไปหนึ่ง อิจิโกะ ตอกหมด
เขามาอีกพี่เอาสแต็กก่อนไหมสแต็กร่วง
ตอกหมด
แข็งโอ้โหแข็งวันนี้
ไหน เอาดิ
เดี๋ยวผมเช็คยาตัวเองก่อนนะ
เดี๋ยวจัดให้หมัดหน่อยตายตายหมด
กำจัดผมกดแล้วช็อกกดแล้ว อะไรวะ
ตายไอ้เหี้ยตายสอง
ครบหมดแล้วนะ
โดนไปตายสองตายสามอะ
อ๋อผมยังไม่ได้บัฟปั้นเหรอ
ใช่ อิทาจิเหรอ ตอกแตกไปดิ นนท์นนท์นนท์มันเข้าแล้ว
โอ้แช่พี่โอ้โหไอแม็ก
อิจิโกะ
อีจิโกก่อนพี่ต้องอีจิโกก่อนไอแม็กไอแม็กพี่ไอแม็กร่วง
อุ๊ย โอ้โฮตายโดนธนูยิง
อีกแล้วเหรอคุณพี่เขาคนเดิมเหรอ
อืมโดนธนูยิงธนูแม่ง เฮ้ยเหี้ยแล้วยาตายจะหมดโอ๊ยมีสำรองว่ะ
ผมเหมือนผมลืมกดยาอะไรบางอย่างแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะ
ลืมกดช็อกว่ะไอ้แม็กหลัง
ไม่ เมื่อกี้ชอบผมกดละตาย ไปสแต็กเอาผมโอ้โหเอา
ติ เอาดิ ปั๊มไม่ทันหรอกไอ้สัตว์ปั๊มไม่ทันหรอก
อะไรวะผมลืมกดอะไร
ธนูโดนไป40,000มาดิเอาทวนก่อนหายหมดไอ้สัตว์หายหมด
โน เฮ้ยพี่ตึงจังวะ
อิทาจิโดนไป 40,000
นี่เขาพากให้พี่ได้ยินนี่เขาพากให้คุณเอได้ยินนะเนี่ย <laughs> นี่ เขาแบบเขาโชว์ความตึงอะนะ
อา เออ
อะไรนะโนโฮพี่มัน
โน
อะไร
อืม พี่มันตึงจริงนะน้อง
เออ
แดงหมดพี่แดงหมด
โนโฮ หายหมดเห็นเปล่าเนี่ยหายหมด
โน เดี๋ยวรู้เลยโนโฮพี่เป็นไง
เหี้ยตึงว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
คือไม่รู้ว่าฆ่าได้กี่คนอ่ะแต่ฆ่าเหมือนฆ่าได้ทั้งแบบทั้งอาธรรมอ่ะ
เฮ้ย
เออ
50,000โอ้โฮไอ้เหี้ย
กูตอนนี้คือแบบว่าตีตายหมดแล้วทั้งธรรมะธรรมาน
เฮ้ยทำไมหมอผมวาร์ปออกมาข้างนอกอะ
อ้าวพี่ไม่กดหมอดิพี่ฆ่าเพลินเลยดิ
มันเกิน มัน
อ้าวไอ้
พี่ฆ่า
เกินไอ้เหี้ย
เหี้ยหมอไม่ได้เซตฮิวไอ้สัตว์อย่างเหี้ยเลย
อ๋อ เหลือหมอผมคนเดียวแล้วนี่หมอเอ้ยหมอผมหลบอยู่หมอผมหลบอยู่
มันเกินไง
ฮิวให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวรู้เลยโนโฮพี่เป็นไงไง
อ๋อพี่อยู่หมอพี่อยู่ โง่ หมอพี่เป็นไง
ไอ้เหี้ย
หมอโนโฮพี่เป็นไงไม่รู้แต่หมอพี่อยู่
ผมลืมกดอะไรวะ
อ๋ออยู่นอกวอแล้ว
นอกวอแล้ว
เหมือนอะไรมันหมดวะ
โอ้โฮฮิวไม่ขึ้นเลยว่ะนนท์ ยาป่าเปล่า
ไม่นะยาป่าผมกดแล้วเหมือนเลือดมันหายไปประมาณนิดหนึ่ง
ดูดิโนหนึ่งเห็นเปล่าเท่
โนหนึ่งด้วยเหรอ
โนหนึ่งเลยตอนเนี้ย
อืมโนโฮโนหนึ่ง
โนหนึ่งเออโนหนึ่งจริงวะ
โนหนึ่งอยู่ที่หนึ่ง
ตอก
เออว่ะโนหนึ่งก็อยู่ที่หนึ่งก็อยู่ถูกแล้ววะ พี่ถึงเขาแ
ตอกแตก
อ๋อ
กพี่หนุ่มแกพี่ได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โฮ
โอ้โห
โนโฮโนหนึ่ง
ตายเหี้ยไม่
เขาตาย
ล้มไปแล้วนะครับ
แดง ไอ้เหี้ยหมอเด้งออกวออย่างเหี้ยเลย
แดงอ่ะพี่แดงยัง
ไม่แดงเนี่ย ยังเลย
โนโฮโนหนึ่งโดนไอแม็กกระซวกไปแล้ว
เฮ้ย
ขอแดงหน่อยน้องชายไม่แดงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย โอ้โฮไม่ได้ฆ่าใครเลยนะเนี่ยยืนอยู่ในบ้านเป็นนาทีแล้วเนี่ย
ใช่เขามาอีกแล้วเดี๋ยวเขาก็มาให้ฆ่าพี่
มาอีกแล้วเราก็จัดเขาดิน้องชายระบายอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหลุดไปแล้ว
เขาวิ่งไปไหนอ่ะ เขาวิ่งไปไหนเนี่ย
โน่นเขาอ้อมเขาอ้อมไอ้สัตว์อ้อมอ้อม
โอ้เดี๋ยวอ้อมหมออ้อมหมอโดนไปดีไอ้เฮียโนหนึ่งล้มไปแล้ว
อ้อมเหรอ อ้อม โนหนึ่งไม่แดงแล้วตอนนี้เริ่มอยู่ยากแล้ว
มี
ได้แดงอีกสักรอบก็ยังดีวะ
โอ้โหสะท้อนโดนดาบสะท้อน
มา ดาบไหนไหนบอกพี่ซิน้อง
ดาบสะท้อนโอ้โหเดี๋ยวพี่น้องคุณแบบคุณเอ๊เหมือนเมื่อกี้ผมอ่าน message อะไรบางอย่างมันเหมือนผมโดนกับตัวเอง
เดี๋ยวรู้เลยโนโฮพี่เป็นไงเดี๋ยวรู้จักโนโฮพี่เป็นไง
<laughs>
<laughs> รู้พี่ต้นน่าจะรู้แล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยมาแดงแล้วลุย
ลุยพี่ลุย
จัดให้น้อง
อิจิโกะอิจิโกะคูณสองเฮ้ยผมโดนแช่ชิบหาย
ๆไหนตรงไหนโอ้โฮแม่งเข้าผมเยอะจัด
เออ ใช่ใช่ผมเข้าลึกไป
เข้าผมเยอะ
ผมเดินเข้าลึกไป
เข้าผม โอ้โฮไอ้เหี้ยอุ๊ย ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
ผมเดินเข้าลึกไป
อืม
ไม่ตายเว้ย
โนโฮพี่มัน
ไม่ตายเว้ยตาย
อึดวะ
เฮ้ยพี่ยืนนานนังวะตายแล้วพี่
หมู่ ตายโดนฮันสับ
โอ้โดนธนู ทำไมสกอร์ผมแบะแย่ยังวะ ทำไมผมไม่เห็นแดงตัวเองวะ
ไม่ได้ลาดอะสิ
<laughs> ใช่อะดิพี่
โนโฮโนหนึ่งจ้องจะลาซะ
ไอแม็ก
อิจิโกะพี่
แล้ว
มาเอาอยู่หายอุ้ย
ตาย อัลเฟอร์พี่
เนี่ยไอแม็กไปไหน
อัลเฟอร์ล่วงแล้ว
ออกอยู่ ข้างหลังนินจาสองตัวไอแม็ก
ไอแม็ก พี่ถือไว้โอเค อีกพี่อิทจิคุณตุนล่วง
มา มาอุ้ยไอ้เชี่ยโอ้โห
โอ้โห
แก้ไม่ทัน
ตาหายหมดวะพี่
ติดดีเลย ไงได้มาตอกนิดนึงโอ้โหไอ้ต่องไปฆ่าใครวะน่ะ
<laughs> ค่าหมอค่าหมอ
ไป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 เขาลุยอยู่เขาลุยอยู่ ทวนเอาทวนก่อน
พี่ผมไม่มีแดงว่ะ
เอาทวนก่อน แล้วก็ตามด้วยธนู
แล้วก็ตามด้วยธนูด้วยเหรอ
75,000 ไอแม็กก็ไปส่งไปสวรรค์หมด
อืม
ส่งไปสวรรค์ให้หมด
ส่งไปสวรรค์ด้วยเหรอส่งกลับบ่อนะส่งกลับบ่อ
อืม
รู้จักโนโฮพี่เปล่าน้อง
<laughs> ไอ้เชี่ย ผมว่านะไม่เลิกอ่ะไอ้เนี่ยมีมเป็นมีมเป็นมีมแล้ว
ไป โอ้โหเชี่ยพวกเอาผมหมดเลยว่ะ
พี่ต้นต้องเอาอันนี้ไปแปะอยู่หน้าคลิปแล้วหน้าปกคลิปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวให้คุณเอส่งมา
เดี๋ยวรู้เลยโนโฮพี่เป็นไงอะ
สหายสหายหมด เหี้ย
ไอ้เหี้ยช่วยได้เอาไปแปะหน้าปกคลิปเลยทุกคลิปเลย
ไอแม็กอยู่ในบ้านว่ะเฮ้ยตาย
แดงผมหมดอ่ะ
ซัปเปอร์
แข็งยังโอ้โหคุณแดงผมหมด
ซัปเปอร์ แดงผมแดงเดี๋ยวผมไปเล่นพาง
มีคุณนิกเขาเล่นอยู่ข้างนอกคุณนิกโดนแช่แล้วเรียบร้อย
ควร
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ล้มหมดล้มหมดไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ย
ผมไปเก็บแดงกับ ผมเก็บแดงกับปั้นก็ได้วะผมเก็บแดงกับปั้นเลยเฮ้ยแดงแล้วผมแดงแล้วโอ้โหทีเดียวแดงเลย
ดาเมจ ดาเมจลงหวย
พี่อยู่ไหน
ทวนมันดีกลาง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 นี่เขาบวกอยู่
โอ้โหโดนหมุน
หายหมดไอ้สัตว์
เออเอาดิเฉิดฉาย
หายหมด หายหมด
วันนี้ผมหลีกทางให้พี่ก็ได้วะ
หายหมด หมัดมา หมัดมา อิตาจิ ตอกอย่างเดียว
พี่ไปไหนอ่ะพี่ไปไหนต่อเฮ้ยมาแล้วพี่
กลาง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 ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก ไอ้แม็กฮันเหรอ
โอ้โหชิโคหุ้ยเขาหายกันไวมากเลยว่ะ
ตายไป
เชี่ยมาอีกแล้วพี่มาอีกแล้วมาอีกชุดหนึ่ง
มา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 
เราระบาย
นั่นละไป
บายเอ้าโอ้โหทีเดียวเลยเหรอ
ไปดีส่งสวรรค์ไปก่อน
เชี่ย อะไรมันพี่กินอะไรมาวะเนี่ยวอเนี้ย
ส่งสวรรค์ไปก่อน นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยหมัดพี่หมัด
หมัดหมัดเอาหมัดอยู่ไปสวรรค์
หมัดอยู่หมัดล่วงสแต็กพี่
โอ้โหอิจิโกะก็เข้าแดงก็หมดเหี้ยอย่างเหี้ยเลย แดงหมดนนท์ ชิบหายแล้ว
ไอเดี๋ยวผมกดบ้านผมกดหมอบ้าน
เฮ้ย ไอ้แม็ก โอ้โฮ ไอ้แม็กสั้นหมออยู่ในบ้านว่ะนนท์ ไปโน่นแล้ว
ใช่
มาหายแล้วผมไม่แดงด้วยอยู่คนเดียวด้วย
โอ้โห
แย่แล้ว
ชิบหายพี่ตายวะเนี่ย
ดาบพ่อป๊อปยัง
พี่ไม่ตายกันเนี่ย
ทำทองยัง
เชี่ย
ต่อ
นี่พี่เล่นแต่กลางอะเนี่ยพี่คิวอย่างเยอะ
มันไม่ มันไม่ตีผมไง ไป
เฮ้ยเอ้ยไอแม็กมีปะเมื่อกี้ผมเห็นใครหายตัวแวบๆตรงนี้
ไอ้แม็กอยู่แถวนั้นแหละ
เขาหายตัวเมื่อกี้ผมเห็นเขาหายตัวนี้
อืม เฮ้ยใครโดนสะท้อนวะน่ะ
<laughs> ดาบอ๋อ
ไม่อยาก
นานามิไหม
ไม่อยาก ไม่อยากตีดาบเลย
นานามิโดนสะท้อน ไอแม็กนี่ไอแม็กมาแล้วไอแม็กมาหายตัวโผล่มาแล้ว
เออมันแอบอยู่
แข็ง โอ้โหแข็งดี
โอ้โฮ จะแดงแล้วอีกประมาณ4ที
มาอีกพี่มันมาอีก ตาย
จัดได้จัดได้ทุกเวฟอะ
มาอีกพี่มาเรื่อยๆ
อิทาจิ
ตาย
อิทาจิ
ตาย
โดน
มาอีกมัด
แดง ไป
มัดร่วง
แดงแล้วมา
ได้อีก ซัลเฟอร์
เฮ้ย
ซัลเฟอร์ร่วง
อุ๊ย ชิบหายแล้ว
พี่ถือไว้
เชี่ยอุ๊ยเกือบตาย
โอ้โหอีจิโกะ
อิจิโกะตายไปสิ
ละระบาย
ลันระบายตายไปสิ50,000อะ
ตาย
50,000อะของพี่มันแรงอะน้อง
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ score kill ผมพุ่งขึ้นมาว่ะ
โอ้โฮเชี่ยโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยนินโผล่มาจากไหนวะ
ป่าเลือดหมดนะพี่ป่าหญิงป่าชายหมด
ไม่ได้พกมาเลยรีบเมื่อกี้หมดแล้วไปชายหมด
อ้าว
แต่ว่าเอาสหายหมออยู่ไหนหมออยู่ไหน
อุ้ย หมออยู่ตรงบ้านเลยพี่หมออยู่ตรงข้างบันได
โอ้โฮอิทาจิ ถลำลึกบ้านแล้ว
ถ้าลำลึก เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องแดงก่อนวะ
โอ้โฮไอ้เชี่ยแม่งหลบปานมาไอ้สัส
ผมเกิดบ้านก่อนเผื่อเร่งแดงครับ
แม่ง แม่งวิ่งไปโน่นแล้ว เอาแต่ละระบายก็ได้เอาตีไม่ได้
อุ้ยเจ็บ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  เดี๋ยวก่อนนะใครอยู่นั่นน่ะอิเชจิอยู่กับลำซำ
ไหนอยู่ไหน
ลำซำผมมาช่วย ลำซำผมช่วยแก้พิษ
โอ้โฮ ส้นตีนมาขนาดนี้อุ๊ยปั่นเลยพี่ปั่นหมด
<laughs> พี่ทำอะไรอยู่ข้างนอกคนเดียว ผมรอแดงอยู่ผมยังไม่แดง
รู้แล้วทำไมตายไอ้เหี้ย
พอผมแดงแล้ว โอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บ
ไปอิจิโกะไปไปสวรรค์เลยน้อง
พี่ผมไปด้วยพี่อยู่ไหน
โอ้โฮ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมต้องเอาโสมนี่ออกว่ะ ถ้าไม่งั้นมันปั๊มเลือดไม่ได้โสมหมด
โอ้โหแช่โอ้โหแช่ช้าไป
ยาตาหมด มา นนท์
ไป
อุ้ยเหี้ยแล้ว สเตท โอ้โหเยอะจัดเยอะจัดมันเอาผมก่อนเลย
ผมเอามัด
มันเอาผมก่อนเลย นนท์แข็งไว้วิ่งมาใกล้ๆเดี๋ยวแก้ให้โอ้โห
โอ้ยผมแข่งไม่ไหวแล้วนินมาผมแข่งไม่ไหว
หายแม่ง เยอะมันเยอะมากอุ้ยตัวเราแช่อยู่
เยอะเยอะเยอะอุ้ยลำซ้ำลำซ้ำ ลำซ้ำช่วยแช่ชุดชุยชุยพูดแล้วเนี่ย
เอาดิ
อิจิโกแข็งแข็งรอบนึงโอ้เชิด
อุ้ยโดนหมด 12 ออกอยู่หายธนู
ธนูล่วง
เออ
สุดสวย
ซัฟเฟอร์ซัฟเฟอร์โดนว่ะ
ตอเฟอร์ อิจิโกพี่
เอาอยู่
คุณตุ่นล่วงแล้ว
เฮ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
มัดไอแม็กล่วงมัดไอแม็กใช้เดียว เขามาตายทีละตัวแล้ว ซอฟเฟอร์พี่
โน่นโน่นลงปั้นเอาอยู่ตาย
เนี่ยผมว่าปานึงผมปานึง
เฮ้ยใครบวกอยู่วะเนี่ย
ตายผมหมดว่ะนี่ผมเกิดกลางแล้ววะ
ไปสเตทไปโอ้โหเชี่ย
โอ้โหแช่โอ้โหตายเนี้ยแช่อย่างเงี้ย แช่อย่างงี้ ไอแม็ก
ไหนหมดยัง
ล่วงไปแล้วครับ
หมดยัง
มีดาบป๊อปปี้
ป๊อปไปตรงปั้นมันว่ะนนท์เห็นปะ
นี่จะแตกแล้วพี่จะแตกแล้วอีกนิดนึง ไปพี่ไปผมไม่มีวิ่งนะโอ้โหไอ้คุณนิกวิ่งไปแล้ว
ไป ซัฟเฟอร์แม่ง
เจี๊ยทวนไอแม็กมาทวนไอแม็กมาพี่
ไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงบ้านเราทวนโลกไปแล้วอุ้ยแข็งแข็งแข็ง
โอ้ยโดนหมด 12 โอ้ยโดนหมด
อิชาจิ
เชี่ยแก้ไม่ได้อย่างเหี้ยเลย แดงดงแดงไม่เอาแล้วมาดูอย่างเดียว หมอมันไม่แดงอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย ตายไปดิ
ตายพี่ทวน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 พี่
ตาย
โอ้โห
อุ้ยแช่เอ้าแช่แต่หลุดโอ้โหอะไรของต่องวะน่ะ ตายไปดิ ลั่นระบายธนูธนูธนูเฮ้ยโดนบวก12
โอ้โห ชิบหายดิพี่แดงจะหมดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
ผมไม่แดงแล้วเนี่ยไม่มีแดงก็หมอก็หลุดอย่างแย่ธนูธนูธนูหลุดเดียวโอ้โหเชี่ยตีมันไม่ได้
โอ้โห เชี่ยผมไม่แดงว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยโดนอะไรอ่ะทวน
โดนทวนอ่ะ
โดนทวนผมว่าไม่แดง
พี่จะเล่นไหนอ่ะพี่จะเล่นกลางปะล่ะ
กลางกลางเล่นกลางเลยตอก
งั้นผมเกิดหมอไอ้กลางอย่างเดียวแล้วกัน
ตอกได้อยู่ไม่แดงก็น่าจะตอกแตกอยู่
ผมมาแตกเลยไม่ต้องตอก
แต่ยากหน่อย
ผมมาแตกแบบไม่ต้องตอกเลยตอนนี้
อุ้ยเกือบตาย
โน้ยผมเช็คพอดี
ออกอันอยู่
โอ้แข็งไว้
โอ้ยโอ้โหปานไม่ออกดีนะมันตายก่อนโอ้โหปานมันมา
ไอ้เหี้ย เอ้ย
แดงก็ไม่แดงยาก็หมดเอ้า
ไอ้เหี้ยผมเห็นบอยสิงแล้วโอ้ my god
ลืมกดยา
อย่าผ่านมาจะ29 นาทีผมเพิ่งเห็นบอยสิง
แตกไปดิ
เฮ้ยดาบไม่เอาขอแดงก่อน
พี่จิโกะ
ดาบขอแดงก่อน
ไหนจัดให้60,000เนี่ย
เฮ้ยแดงแล้วไป ผมแดงแล้วดิ
โอ้โหตาย
ผมแดงแล้วดิ ผมแดงแล้วดิ
ผมไม่แดงอะ ตอกอย่างเดียว
ผมแดงแล้วดิ ผมแดงแล้วดิ โอ้โห
โอ้ย แพ้ว่ะ
แต้มห่างเท่าไหร่วะเนี่ยไม่ได้ดูเลย
แพ้ว่ะ